สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสกลคนสว่างครับ ผม หลังจากมื้อคืนไปงานเลี้ยงส่ง พี่น้องทางแคมป์เก่าครับทางแคมป์วัดป่าเนาะเพิ่นกลับบ้าน ครับมื้อนี้ก็บ่าวสกลได้เป็ดมา2ตัวครับ มา ลาบกินปันพี่น้องอยู่ฟาร์มไก่เนาะครับ ครับ กะก่อนอื่นอันบอกกันเด้อถ้าอันเจ้าของเป็ดเบิ่ง
กุ๊กอุดรกุ๊กอุดรกุ๊กอุดร
ค่าเป็ด เดี๋ยวสิโอนให้เด้อค่าเป็ดเด้อ130
กุ๊กกันนะ
บาทเนาะ
กุ๊กอุดรกับกุ๊กกันนะนั่นเฮ็ด
130เชคเกลเนาะเดี๋ยวผมจะโอนให้ครับผมมื้อนี้
เฮ้ยเราเอาใส่ต้มเลย
ซื้อมา
เอาใส่ต้มแต่ซับใส่ต้ม
เลี้ยงพี่น้องทาง
พุ่นเจ้าวิธีกิน
ฟาร์มไก่ครับ นี่ครับผม พี่น้องทางฟาร์มไก่มื้อนี้ก็เป็ดนี่มันเห็ดยากเลยพี่น้องก็เลยต้อง
นี่ คักบ่
ลงมือกันหลายๆคน
นี่ละมันเป็นบักนี่
มื้อนี้ไม่ต้องอย่างมากมาย
เชฟอุดรที่เฮ็ด
เชฟอุดรครับ
กุ๊กกันนะ
เชฟเก่งครับผม
รอเลยเด้อ
น้องบัวน้องบัวน้องบัวกับอัน
เด้อเชฟอุดรเฮ็ดเด้อ
เชฟอุดรเฮ็ดแต่ว่ากุ๊กกันนะเฮลเปอร์น้องบัวโอ้ เฮลเปอร์
เชฟอุดร
เชฟอุดร
ไอ้
เพิ่นว่าเพิ่นสิท่าตอน
ถ้าวัตถุ
ทุกผู้นี้เพิ่นว่า
บ้านจะว่าใช่ละบ้านเดี๋ยวเคียงให้น้องเลยไป
โอ้ยังสุกเลยยังท่าพี่
มื้อนี้เฮ็ดสูตรไทยอุดรบ่
ครับครับ
เดี๋ยวบังกล้องแน่หัวนะ
หัวตะเลือกเวียก หัวตะเลือกเวียกครับหัวตะเลือกเวียก
เป็ดจักตัวบอกพี่น้อง
เป็ดสองตัวครับสองตัวตัวละ2 โลครึ่งตัวหนึ่ง3 โล พี่น้อง
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่
เป็ดน้ำกันเด้อพี่น้อง
ครับ
มีบุญมี
ตัวหนึ่งนี่ว่ามัน3 โล5หมดละแต่ตัวหนึ่ง3 โลอยู่ประมาณ2 โลครึ่ง3 โลหมดละ
ยังนี่
ย่างปีกเว้ย
โอ้ย่างปีกอ๋อจัดไปสินึงครับเอาเลยครับ
เชฟเก่งสิ
เอาเลยเห็นบ่ได้เลย บ่ค่อยมักเห็นเลย
ครับ ลาบเป็ดมื้อนี้ แซ่บๆพี่น้องตอนนี้กันย่าง
จ้า
หัวท่าบี หัวท่าบีพี่น้อง ครับอยู่ฟาร์มใกล้ แต่ว่าขออนุญาตกินเป็ดเนี่ยจักมือหนึงพี่น้องโอ้ย แซ่บๆเผ็ดแซ่บๆกินน้ำกัน มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะ เฮ้ย
วันเสาร์
วันเสาร์โอ้ย
วันที่ไรอะไร
วันเสาร์พี่น้องวันเสาร์ที่11เนาะหรือ10วะ
41 41
บ่าวสกุลก็จำวันจำเวลาบ่ค่อยได้เลยพี่น้อง <laughs> ที่11ครับ วันเสาร์
ก่อนยังวะ
ครับผม
เนาะ
โอเค
สวยแล้วบ่
ใส่หนังก่อนเชียหนึ่งผมสิไปร่วนครับ เอาเดี๋ยวอีกซ้ำหนึ่งเห็นถือมาไหม
คือมาอยู่เมื่อกี้นี่
เท่นี่ลง
โอเคเดี๋ยวบ่าวสกุลจีไทยเบิ่งให้เบิ่งเรื่อยๆบรรยากาศครับ ครับผมเมื่อคืนนี้ก็ไปแคมป์ วัดป้าพี่น้องแล้วก็ไปแคมป์ โยซี่ครับอันกลับบ้านครับ
เราจะกันเราจะกัน
เดี๋ยวสิ
คนเคยอยู่เคยกินน้ำกันครับกลับบ้านก็เลยไปครับผม
ทอดไอ้หนัง
ครับผม
ทอดหนังแล้วน้ำมันหนัง
นั่งแท็กซี่ไปกันกับไอ้ต้นทางพี่โลกครับ
ล้วนแล้วเราก็ต้ม
ได้เราอีกครับผม
โจเรียกนะโจเรียกออก
แล้วก็
ครับเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งอีกครับผม
เขาล้วนไปแล้วเขาเอาน้ำต้มกระดูกมาเอาน้ำใส่เป็นน้ำนัวมันอีกใส่
ใบแบบอัน น้ำมาทอดเนาะ
ไปยัง
ใบมะนาวไหมทอดได้อยู่
ห่อใบสกุลแห้งแล้ว
บ่ มา <coughs> โอ้หอมแล้วพี่น้อง ต้ม มาเป็ดอันนั้นคือน้ำมันเจียวไอ้หนังมันบ่
เจอหนัง
อ๋อใช่ นี่แหละพี่น้องเขาว่าลาบเป็ดกินยากแม่นอยู่ดอกหลายขั้นตอนหนังนี่เจียวกรอบแล้วอันนี้ต้มครับ
ผมก็
อันนี้ต้ม
ให้เจ้าเลย
อันนี้ตับ
ซอย ซอยตามน้องน้ำไปจะหยิบมาหน่อย
โอ้โต
โอ้โทษ นี่ซอยให้น้อง
โอเค
ตับนะ
มาครับ วันนี้ ลาบเป็ดหลายคนเห็ดเลยพี่น้องเลยครับผมทีมงานฟาร์มไก่
ล้วนละ
กำลัง เป็นน้ำมันที่เราเกี่ยวหนังมันเนาะ
แน่เอาน้ำมันหนังมาล้วนให้ เป็ดมันหดโตจักหน่อยหอมๆเท่ากับเอาน้ำซุปที่เขาต้ม มาล้วนอีกจักหน่อย
สูตรอาหารมันมีตายตัวพี่น้องโอ้เรื่องลาบเป็ดนี่ไทยๆครับมีดีเด็ดของเจ้าของ
ที่หอมกับนัวนะคือกัน
อันนี้สูตรหนองบัวลำพูด้วยนี่ ล้วนนี่หนองบัวลำพูด้วย
จัดไปจัดไป
แต่ว่าไก่เห็ดกันอะไรคนตั้งแต่ซอยตั้งแต่ลบคนแบบน้องโอ้เราเรื่องเป็ดนี่ยากเพื่อจะได้กินแต่ว่าถ้าเป็นกับเขาแล้วแซ่บเลย
ใครจะซื้อ มาจากตลาด ใครจะซื้อมาจากตลาดใช่ไหม
นะครับ นี่เปิดเผยเชฟอีกผู้หนึงครับผม
ดูเรียบร้อย
เกิดพร้อมกันเกิดทีเดียวกันเป็นเซี่ยวกันแล้วมาเห็นงาน
ดูดีด้วย
มิตรภาพในต่างแดนพี่น้อง
ครับ
ครับผมโจครับผม โจเป็นคนลงมือมานี่ ตักน้ำทุบ มาใส่ ดวนเอาเป็นแบบดวนส่วนมากอยู่แถวสกลกับดวนเนี่ย ดวน
ล้วนคือหอมนะ
มันหอม
นะ
มัน
ว่าตายตัวแล้ว
มาตายตัว
บางคนเอาเนื้อมาอยู่ในต้มใส่ตอกมันเนาะเอามาซวยแต่ตัวนั้นโบปันไดวะ
แมน
เพราะว่าใส่เนื้อมันบ่หักมันใส่ต้มกว่าก็คือยังเจ้ากัน ลวกไก่ ยังกระหล่ำ หมอแต่ว่าปัดไก่ไปยังกันบ่นั่นเลย
โอเคอ่ะเดี๋ยวบาวสกุลจีท่ายให้เบิ่งจุดฮอตตอนกินพวกเราพี่น้องเนาะโอเคครับ บรรยากาศณฟาร์มไก่แห่งหนึ่งในประเทศอิสราเอลครับ หลังจากนี้ทอดบะพริกแห้งครับแล้วก็เป็นใบมะกรูดกับใบมะกรูดแห้งบ้านเขาพี่น้อง
ดากเป็ดพี่น้อง ดากเป็ดเลย
ตรูดเป็ดครับถ้าว่าให้
ตรูดเป็ดท่าบัว
ตรูดเป็ดท่าบัว
ท่าบัว
อันนี้ยังนี่ไตไว้
ไตครับไต
ครับ มาเบิ่งคนซอยไปเนี่ยเชฟเก่ง เราง่ายแล้วเป็ดนี่ต้องประสานกันเฮ็ดกันหลายคน บ่คือเมนูพวกผัดกะเพราอย่างเฮ็ดผู้เดียวก็ได้เนาะ
แมน
ลาบเป็ด
แต่มันต้องเฮ็ดนี่ประมาณ เกือบ2 ชั่วโมงชั่วโมงกว่า
เนี่ยมันจน
แต่ว่ามีผู้ฟักมันยังเขาเฮ็ดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าเลย
พักเขาไปถึง
ผม ซอยมันต้องซอยตอนนึงที่มันยังบ่มุน
โอเคครับ เนาะ
พี่น้อง
โอเคครับ
ดี
ครับ
นั่นแหละ
ตอนนี้
ครับ
แล้วแล้วครับพี่น้อง
อย่าหยุมวะอันนั้น
อู้
นี่ครับ
ไปกินกับได้ไหม
พักพี่น้องเอ้ยพี่น้องมองไป
อันละ พักแล้วนี่
โอ้อันนี้นี่ที่เด็ดเบาสกุลครับผมพี่น้อง
นะ
รอชมเมนูนี่ครับอ่ำพี่น้องอ่ำ
ไปเด้อ
เป็ด
ไปวางกัน
ตอนนี้คนลาบแล้วตอนนี้เพิ่นกำลังตักต้มเนาะเบิ่งตักต้มก่อน กินแซ่บๆแล้วกันเด้อครับกระเบาสกุลครับมื้อนี้แล้วก็ทีมงานฟาร์มไก่ครับพี่น้องครับ
เพื่อนนั่นนะ
เดี๋ยวดิ
เลี้ยวเลยครับ กินข้าวแล้วก็พักผ่อนมื้อนก็ ลุยงานกันต่อพี่เก้า
เฮ้ยพูดลุยก็ลุยเดี๋ยวเราหยุดดิ
อ๋อลืมมื้อเนี่ยมีแรงงานไทยยุดประมาณ4คน ครับ พอต้นมายุดหรือว่ามื้อ
ต้นบริยุทธ์มอขนาบริยุทธ์
คนคอกเข้าคอกคือเก่า4คอกครับผม ลาบกับคนแล้วตอนนี้กำลังหาพี่น้องถ่ายมื้อนี้จะถ่ายให้เบิ่งฮอตตอนกินพอแล้วครับ ตอนกิน
โอ้ยใส่อยู่พี่บ่เห็น
เห็นบ่
บ่ได้ใส่ลาบเลยห้องบ่เห็น มาเทลงมาเลย
ได้หมด โอเค โอเค ยังไปโทรเอิ้นบ้านผมอยู่
โทษเนี่ยโทษ มากินน้ำกันด้วยกันหลายดิ
อ่ะ เดี๋ยวโทรเอิ้นบ้านผมกินข้าวกันนี่
โดนมีมาเทียเอิ่นมากินน้ำกันสู้มันแซ่บๆ
เดี๋ยวโทรเอิ้นบ้านผมกันพี่น้อง มา
ต้นเนี่ย
ต้นนี้ได้ห้องมั้ย โอเค อันนี้ไปเปิดข้างนอกกันพี่น้องเตรียมแล้ว เตรียมกินแล้วครับ มากินลาบเป็ดแล้ว
เอาเนี่ยอาทิตย์ไม่ใช่เลย
บอกไอ้เสียทิศมาแล้วเนี่ย
เขาสู้ไป
โอเค
เขาจะฝัน กินเขาไปนอนเบื่อที่7 โมง มาฆ่าเอาได้เชื่อว่าโบเคน
ครับ
รุ่นอาการรุ่นแสบรุ่นตลอดรุ่นอะไรบ้า
นี่ลาบ ต้มพี่น้อง อันนี้อ่ำพี่น้องถ้าใครอยาก
ไปยัง
โอ้ยย่างก็มึงกิน
มีสีสันยังไงอ่ำ
ก็ไป
มากินข้าวไปดิเฮ้ย มากินข้าวเร็ว
มาที่อัพไปเลย เมื่อไรก็บอก
มา
งานไม่เป็นมาเป็นม้อย
นี่ ขอยัดชิมก่อน บ่าวสวน
เอาไอ้น้ำมันตังลาบเนี่ย
ขอชิมก่อนพี่น้อง
ตามมาแล้วบ่ เอาลุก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 
แน่บอก
ลุกลุกลุก กูบอกให้มึงรู้ว่าท่าน
ครับ
ภาษาแขกว่าเรียกเบิ้งบ่
ก็บ้านที่ไฟหัวไฟไหลหมดดิ ไฟหัวไฟน้ำน่ะ ไฟหัวตะไคร่นะมันหัวมัน
เบิ้งมันข้าวบ่ชิมมันหน่อยมันข้าวบ่
เอา เชฟหนึ่งเส้น
ข้าววะ
เส้นมึงดู ชิมมึงดู ทำ
คนนี้ติห่วย
คนกว่านี้
เอ้ยเด็ดบอกติ
เบิ้งอันเชฟเก่งกี่ชิม
อันนั้นซ่อนเลื่อน ทรพีเนี่ย
บางไง
พีเนี่ย
อันนี้คนเลยนี่ เฮ้ยผมแม่นี่มันหน่อยบด
ครับ นี่
เปิด
จับตัวนี้
กุ้งด้วยจ้ะเอิ้นไปกุ้งไหม
เดินแล้ว
กุ้งว่ากินแล้วท่าน
ปลาเมียนเลย กินแล้วบอกบางนึงหลายคน
กินเป็ดอยู่
ไปไหน
ข้าว
กินบ่กินยังไง
กุ้งกินแล้ว
กิน
กินข้าวแล้วพาดไอ้พาดผักบุ้ง เอาน้ำ
ก็ได้เบิด
ใช่
ข้าวเอาเดี๋ยวไหม
ใส่จังหน่อยตัวเรียบร้อยหน่อยตัว
บ่ท่าแล้วดิบางคนบ่ท่าแล้ว
เย็นใส่จังหน่อยอย่างเทียมดองไหม
ฮะ
เทียมดองไหม
ใส่กระเทียมหน่อยอีก
ใส่หัวกระเทียมดอง
มาแล้ว
เอาน้ำ
ตัวทางพี่ยกครับ
เอาน้ำกระเทียมเอา
ท้องต้น
หัวกระเทียม
เอาเด้อยื้อเอาเด้อ
น้ำ
ท้องฟ้าคนที่ยกเนี่ยพี่น้อง มา
รสชาตินี่คิดว่า
ออกไปหน่อย
ค่อยเข่าเลยเนาะ
หวานจังหน่อย
มีฮอตไอ
ไฟอันหัวตะไคร้
ฮอตแอร์ แบบมะกรูดพี่น้อง เห็ดสูตรบ้านเฮาอีดีตัวนี้
แต่ว่าเฉพาะตัวอ้ำมาตัวนั้นบ่ใช่ ว่าตัวอ้ำนี่ใช่ แม่นบ่
หวานจังหน่อย
บ่เจอกันบ่
ถ้าไม่เผ็ดก็
จะเรียกกันนี่
ลอง
ลองมึงต้องลองดู
ต้องปลาที่แล้ว
กับแก้มบ่มีกัน
แม่นบ่จะเรียก
มามีหอมกันพี่น้อง
คือบนนี่เลยคือบนนี่เทียมดอง
ผมก็จะถือกล้อง กินไม่น้ำพี่น้องหิวข้าว
อยู่ที่เกียรติ กินลาบเลียดกูไปเรียน ลาบงัวลาบหมูลาบเป็ด
เอ้า ซ้อนสดห่อกบกันอยู่บ่
แม่ผมอยากกินข้าวเหนียว
อย่าสดอย่าสดหลายเด้อ
หาซื้อข้าวเหนียวมาสู้กูกินแม่หัก
ของกูกัน
น่าถูกป่ะ
ช่วงสมัยกูอยู่
ให้เบิ่งแต่มือพี่น้อง
ก็จะกลับบ้านกูบอกก็เลย
ปาหน้าเนี่ยปาหน้าเนี่ย
แปลข้าวเหนียวมาไป
โอ้โหโจ้แล้ว
ก็กูกินข้าวเหนียวกูกินข้าวเจ้าไปไหนเนาะ
ครับครับครับอยู่
มา
อันนั้นเนี่ยสาธิตดิ
นี่แต่ตับ
ผมรู้บอกอยู่ โจ้บอกนะ ผมรู้บอกให้โจ้เอิ้นนำนะผมรู้ว่าโจ้สิมาบอก นานๆมีทีนะ
ครับเปลี่ยนได้ป่ะ เปลี่ยนได้ป่ะ
เป็นไง เกี๊ยวบ่
เดี๋ยว
เกี๊ยวบ่
เดี๋ยวอยู่
ฮะ แม่นบ่
หวานนะเดี๋ยว
พี่น้อง ลาบนี่ก็แซ่บนี่
ยังเด้อยังเด้อบ่ต้องหยอกนะ
เข้าถึงเครื่อง
ไฟตะไคร้ลง
ไม่ได้ปวด
ไฟหัวตะไคร้ลง
เจ็บน้ำได้ปวดตัว
ทางมันแซ่บ ไฟหัวตะไคร้ลงอีก
จอดต้มไปทางหุ่นนะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง โอ้
ต้มห่อมั้ง ที่จับอีกถ้วยวะลุง
เฮ้ยมีไม่ใช่นุ่ง อ้าว แบ่งหน่อย
คิดหาคิดนะ
เขาหาที่อาทิตย์นะ ซักเนี่ยเพื่อน เขาวางมือไว้
นี่
โจ้มากินบ่
หน่วยเลยหน่วยเลย
นัวนัวนัว
จะไหนบ่
น้ำปลามาใส่อีก
บา
น้ำปลา ดีกว่า น้ำปลา
รับเครื่องเคียงกับมีผัก
แค่มดเอาหัวกระเทียม
ผักแก้วผักแตง
แค่มด
ถั่วพี่น้อง กินครับ
ต้มกันยังเนี่ย
นี่เอาเนาะ นี่กันเนาะ ให้พี่น้องกันเนี่ยนี่เอา
ไปไงมาอย่างดียังไงรักนี้
ได้กีตาร์ไป
วันนี้ผมจะไปกินลาบเป็ดผมจะไปทำลาบเป็ดมันเป็นกำลังล่างกันยังไงอะ
ครบเบอร์ คนได้กีตาร์ไป cover เพลงแล้ว
เอาวีซ่ามัน มาแม่มากินข้าว ตอนนี้นะ ตอนนี้ครับไม่ได้ต้องมาตอนนี้ตอนนี้
ด่วนเลยพี่ด่วนเลยเดี๋ยวมา
ตอนนี้กำลังลงมือได้ครึ่งนึง
ด่วนเลยมา
ด่วนด่วนโจ้ด้วยเรียกโจ้ด้วย ครับผม ครับมาเลยมาเลย
ตัวมันกินเป็น
ครับ
โอ้โห
ใส่ซ่าบ่
แน่ๆ ตอบได้ตามตรงว่าแม่น
ด่วนด่วนเลยด่วนด่วนเลย
ใส่ดีป่ะ
ให้ดิ
อาทิตย์บ่เฮ้ย อาทิตย์มานะ
เฮาติดตัวไอ้เฮานี่ว่าใส่ขอหนึ่งแต่เปลี่ยวซ่ามาเลย
บ่เอาตะเอียนนั่นล่ะ อีเดียวเพื่อนผมว่า
นี่ไม่ได้เลย
ใส่สมุนไพรไทยพี่น้อง
บ่อีกระต่ายกูจะเอาเลย
บ่เอาแตะลูกไผ่นะ
ซุ่มเล็กน้อยเอา
ลูกไผ่เขี้ยว
ตั้งอย่างนี้
เขี้ยว
ครับ
ที่ตะกี้เจ้าของงานอยู่ลองเจ้าของเขี้ยวมันงานอยู่แต่ส่วนเขาเขี้ยวเขาเลี้ยงใจนะ
คิดถึงสมัยเจ้าของหนุ่มๆแม่
เลี้ยงใจเลี้ยงใจ
มาพี่น้อง
มาแล้วอยากบอก ไม่เอา
แต่เนี่ยเขาใส่บ่เนี่ยใส่อยู่ใส่อยู่
ที่ตะวัน
เสียบแล้ว
ใส่ไปเพิ่งกับเปลี่ยน
เนี่ย คือบ่เฮ็ดเผ็ดบางคนกินเผ็ดบางคนกินบ่เผ็ดผู้ใดมักเผ็ด
อยู่เผ็ดอยู่เอ้า
บักพริก ทอดเฮา
ใส่ไปเพี้ยนได้ไหมได้ไหม
เพี้ยน
อันนี้
เฮ้ยถ่ายคลิป ครับเนาะให้เปิดบรรยากาศจังหน่อย ผมกับศิลา มากินข้าวกินน้ำมันเพิ่นบัดเนี่ย ครับผม
ครับพี่น้องกินน้ำกันครับ
ครับผม บรรยากาศแรงงานไทยในอิสราเอลพี่น้องมึง อยู่ฟาร์มใกล้แต่ว่านานๆที่ได้กินเป็ด นั่นไปไหน ที่หนึ่งโดนระบบล่าสุดได้กินเป็ด
ปีแล้วจ้ะ ปี2 ปีอะ
เสียหนึ่ง2 ปีแล้ว
2 ปีครับเป็นว่า
3 ปีแล้วมันยินไปอยู่3 ปี
2 ปีครับเนี่ยมัน
เดี๋ยวเอามาแล้วก็เคยกินตั้งแต่ละอัปเปลี่ยน โอ้ เนี่ยมันไม่ได้กินแล้ว
หามึงเอ้ย
บ่
ไม่บอกอย่างในที่ ไม่ดี
หายากเรื่องเป็นเนาะบางบ่มีดีครับ
ใหญ่เฮีย
โอเคเอ้า ขอลาไปด้วยคลิปนี้แล้วกัน
เอา คันเดือดเอาน้ำใส่บ่นี่น้ำหอมใส่บ่
ครับผม
บ่ได้ใส่หยัง
อ๋อใส่หน่อยเด้อ
คือว่าขันน้ำมันเราเขาใส่แต่น้ำปลาแต่เมื่อวานนี่มันเป็นเลือดเมื่อวานนะเรียกบ่นั่น
เอาเจ้านี่
ไปเลยชิม
ขั้นเลือดมันต้องตีน้ำอุ่นป่ะ
กินเลือดไหม
ขั้นแตกแล้วก็ตีน้ำอุ่นใช่ไหม
แม่น แตก
นั่น
แต่เขาใส่น้ำปลาเขาเรียกบ่นั่น
ท่านห่อนไม่ใช่บ่
เอา
ผมเป็นคนบริสุทธิ์ครับ
เอาเจ้า
<laughs>
บน
โอเคอะ
นั่นล่ะอุบลอุดรด้วยกัน
บ่าวสกลขอ อนุญาตลาไปด้วยคลิปนี้ครับเมื่อนี้เห็ดลาบเป็ดกินกันครับทีมงานแซ่บๆพี่น้อง
ใส่เปลี่ยนไม่หรอ
ไอ้เราบางเทื่อเพิ่นก็ว่า
เนี่ย
แม่น
2 ปีครับบ่ได้กินลาบเป็ด
กำลังแทะข้ออยู่ก็ยังอวยมาแล้วพี่
นั่นละพี่น้องเพิ่นสิเบิ่งโอ้ยอยู่ต่างแดนก็คืออยู่บ้านเฮาเนาะเพิ่นสิว่าครับ
คือกันนะ
ครับไอ้เราก็บางเทื่อเราก็ว่า ตั้งแต่มาฟางเก้าก็บ่ได้กินปี2 ปีนานๆกินที่ดีเป็นปีเพื่อพี่น้องจังได้กินลาบเป็ด
กินอัปเปลี่ยน
ครับแต่ลาบไก่นี่กินเกือบทุกมื้อพี่น้องลาบไก่ต้มไข่ต้มไก่เนาะ ครับ ประมาณนั้นโอเค
ส่วน
สำหรับบ่าวสกลก็บ่มีอย่างไร ก็ถ่ายให้เบิ่ง บรรยากาศแรงงานไทยในอิสราเอลพี่น้องเอ้า
ว่าถึงเราแบบ
ไปเบิ่ง
คันเรียกอะไรมัน อันคัน
ท้องฟ้าเลยพี่น้อง บรรยากาศท้องฟ้าตอนนี้ก็ คือฝนจะตกเลยนะครับ ครับผมก้อนเมฆบดบังมาหน่อยๆมาแล้วครับ มาแล้วอีกคนนึงครับโอ้ได้พักมาพร้อมบัดดิมากินกับลาบเป็ด มา ตุ้มโฮมพี่น้องแรงงานไทยเฮา กินข้าวกินน้ำครับมื้อนี้ แซ่บหลายนัวหลายพี่น้อง ลาบเป็ดนี่นะครับบรรยากาศ
เดี๋ยวเราหาบางลัง
ฟาร์มไก่ที่บ่าวสกลอยู่พี่น้อง
ตัวบางลังอีกนะ
อยู่กันแบบฉันพี่น้องครับอยู่กันแบบหักแพงแบ่งปันมีอย่างเฮากะแบ่งกันกินเนาะพี่น้องเนาะ ครับ แรงงานไทยเฮาไปใส่เฮาบ่อดตายแน่นอนครับโอเคครับ เราลายใหญ่ห้างไว้หนอกพี่น้องหิวข้าวถือปัดข้าวจะรออยู่ ครับผมเอาโอเคบ่าวสกลขอลาไปก่อนด้วยคลิปนี้ลาบเป็ดแซ่บๆครับ คลิปหน้าบ่าวสกลถ้ามีโอกาสจะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าครับผม คลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ
ใบบักกันเนาะ
ได้พักมาเพิ่มพี่น้อง
ใบบักกระโดไหม
ให้ผมเจ้าเลย
เอามาถอด
ใส่อะไรนั้น
เอาใบ
หมักมาละก็มีพี่น้อง
นี่แหละครับคักเลยเนี่ยแจ๋วเลยเนี่ย
เดี๋ยว นี่ครับ โอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
มือ